ช่วงนี้ฝันไม่ค่อยดีเลยว่ายายคำสวย มึงฝันว่าอะไรหรือบักพวย ก็ฝันว่าช่วงนี้จะมีคดีติดตัวเพิ่มนี่สิ แล้วแบบนี้มึงจะต้องทำยังไงวะ แบบนี้เราต้องทำพิธีสะเดาะเคราะห์ เดี๋ยวแกเตรียมของตามที่ข้าสั่งไปนะ ก็จะมีใบตองและก็หญ้าคา ถ้าได้ครบแล้วก็เอามาให้ข้าที่บ้านนะยายคำสุย โอเค เดี๋ยวยายจัดให้ ฮ่า แม่งก็ใช้กูจัง ไม่ดูอายุกูเลย ทำยังกับกูเป็นขี้ข้าคนรับใช้ของมันอย่างนั้นแหละ นี่ถ้าไม่ติดว่ามึงเปรียบเสมือนตัวเงินตัวทองนะ กูไปนานแล้ว ช่วงนี้กูก็ต้องทนอยู่กับความเลวของมึง กูก็ต้องเอาใจมึง กอบโกยเงินจากมึงให้มากที่สุด ก่อนที่มึงจะไปติดคุกนะไอ้พวย ฮ่ากลับบ้านดีกว่า ได้ของครบแล้ว เดี๋ยวไอ้พวยมันจะรอนาน บักพวย ยายได้ของมาครบแล้วเด้อ ถ้างั้นยายคำซุยก็เข้ามารอในบ้านก่อนนะ เดี๋ยวแกรอให้ค่อยทำกระทงเสร็จ ค่อยจะฝากแกไปลอยให้ด้วยเด้อ แล้วนี่แกจะให้ยายไปลอยที่ไหนละบักพวย ยายจะไปลอยตรงไหนก็ได้ ที่เป็นลำธารน้ำไหล ลอยได้ทุกที่ละยายเอ้ย เอาไปลอยตรงไหนก็ได้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวยายจัดให้ บักพวยมันบอกว่าลอยตรงไหนก็ได้นี่วะ ถ้างั้นก็ลอยตรงนี้แหละวะ ง่ายดี โอมเพียง หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัยที่เด้อแม่เด้อ แต่เอ๊ะทำไมบักพวยมันถึงได้ใส่เส้นผม ใส่เศษเล็บลงไปในกระทงด้วยวะ มันน่าสงสัยจัง ยายกลับมาแล้วเด้อบักพวย อืมก็กลับมาไวดีนี่ยายคำสุย แล้วแกเอากระทงไปลอยแถวไหนมาวะ ก็เอาไปลอยที่ลำธารใกล้ๆบ้านแม่น้องผลไม้ไงล่ะ ชิหายแล้วงานนี้ ลำธารก็ตั้งยาวแกก็ยังจะไปลอยแถวๆบ้านคู่กรณีเขาอีกเนาะ อ้าวบักหานี่ ใช้กูแล้วยังจะมาบ่นกูอีก คราวหน้ามึงก็เอาไปลอยเองเลยนะไอ้บักพวย ไปไปไม่มีอะไรแล้วยายคำสุยกลับบ้านไปไป ไอ้เว้นตะไลจากใช้กูเสร็จมึงก็ไล่กูเลยนะมึง บักพ้วยบักพ้วยยายซวยแล้วงานเข้ายายแล้ววะ มันมีเรื่องอะไรไหนลองเข้ามาคุยกันในบ้านก่อนสิยายคำสุย งานเข้าอะไรแบบไหนเหรอยายคำสุยไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ ก็แม่น้องผลไม้นะสิเขาไปแจ้งความข้อหาบุกรุก แจ้งความใครเหรอยายคำสุย ก็แจ้งความข้านี่แหละข้อหาบุกรุกที่เอากระทงไปลอยในพื้นที่บ้านของแม่เขา กูว่าแล้วก็แกเนี่ยดันเอากระทงไปลอยในพื้นที่บ้านของเขา แล้วแบบนี้จะให้ข้าทำยังไงวะบักพวย จะให้ทำยังไงได้ล่ะ แกก็ต้องยอมรับข้อหานี้ไป เฮ้อสวยจริงๆเลยกูและมึงไม่คิดจะช่วยกูบ้างเลยเหรอ ตัวใครตัวมันนะยายคำสุยเอ้ย มึงนี่มันสุดยอดจริงๆเลยว่ะไอ้บักพวย แกไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมก็รีบกลับกลับไปได้แล้วกูจะนอน สวยจริงๆกูไม่น่าไปช่วยมึงเลยไอ้บักพวย สักวันหนึ่งนะไอ้พวยพระจะลงโทษมึง
โปรดติดตามตอนต่อไป ว่าบักพวยจะได้รับผลกรรมอย่างไรบ้าง